สวัสดีครับ น้องเปิ้ลจากบริษัทสายวี Sound System นะครับ วันนี้ก็จะนำท่านสัมผัสกับ JBL Beyond วัน นะครับ เป็น Digital Integrate Amp Karaoke นะครับ มี ดี เอส พี อ่าหรือ Digital Signal Processor นะครับ ประมวลผลดิจิตอลประมวลผลเสียงนะฮะในตัวนะครับ ปรับแต่งค่าต่างๆนะครับเป็น Integrate Amp ก็จะเป็น มีภาคขยายส่วนหน้านะครับ Integrate นี่ก็คือปรับโทนได้ปรับเบสปรับกลางปรับแหลมได้นะครับในตัวก่อนที่จะส่งไปให้กับ Amplifier เป็นภาคขยายส่วนต่อไปส่วนท้ายนะครับ ก่อนที่จะไปขับออกลำโพงนะฮะเป็น Amp Class D นะครับแบบ Switching กำลังขับที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับถ้าเป็น Beyond วัน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ ถ้าเป็น Beyond สาม ก็จะ สามร้อยหกสิบ วัตต์ต่อ Channel นะฮะก็จะเป็นสอง Channel Amp Ohm สอง Channel ที่ แปด โอห์มนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบแอมแบบง่ายๆเรียบหรูดูดี ไม่ได้ต้องการเป็นมิกเซอร์ที่มีปุ่มเยอะๆนะครับ แล้วก็เหมาะที่จะนำมาร้องเพลงคาราโอเกะนะครับ Beyond ก็จะมาแทนรุ่น อาร์ เอ็ม เอ Series นะครับ อาร์ เอ็ม เอ สองสองศูนย์ อาร์ เอ็ม เอ สามสามศูนย์ นะครับ แล้วก็มอบประสบการณ์ร้องเพลงที่ดีด้วย JBL Entertainment อ่า เอฟเฟกของ JBL Reverb นะครับของ JBL มี Equalizer แบบ Parametric สิบห้า band นะครับ Frequency Response ที่ ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง ยี่สิบ เค เฮิร์ตซ์นะตอบสนองย่านความถี่นะครับ สามารถจะตั้ง preset ในการที่กำหนดค่าต่างๆได้ สามารถจะเลือกใช้ preset ในค่าต่างๆได้ง่ายนะครับ สบายๆ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับว่า มีอะไรกันบ้างนะครับ ครับเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ อันนี้จะเป็น Volume Music นะครับ ในการปรับเพิ่มเสียงลดเสียงสำหรับดนตรีนะครับ ก็จะแยกระหว่าง Music กับไมโครโฟนออกจากกันนะครับ ก็ใหญ่ๆ ใช้งานง่ายนะฮะ ครับ แล้วก็เป็นส่วนของ ยู เอส บี นะครับ Flash Drive นะครับ ใน in การ Input เสียงเข้าไปนะครับ เป็นซอสควบคุม Flash Drive มี สามารถจะ track เพลงเดินหน้าถอยหลังนะครับ มีการ pause track นะครับ มี repeat track อันนี้เป็นส่วนของ ยู เอส บี input สามารถเซฟเพลงใส่แฟลชครับ ก็จะเป็นแสดงค่าต่างๆครับ มี built-in Bluetooth นะครับ สบายๆนะครับ มี ยู เอส บี Play เอช ดี เอ็ม ไอ input มี เอ เอฟ อี นะครับ anti feedback นะครับ แล้วก็มี พี ซี จี ยู ไอ สำหรับคอมพิวเตอร์ที่ต่อเข้ามาแล้วก็ควบคุมค่าต่างๆ ด้วยการตั้งค่าจากคอมพิวเตอร์นะครับ ฟังก์ชันพิเศษสามารถปรับเพิ่มคีย์ลดคีย์ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น display บอก music ความดังของเพลงนะครับ แล้วก็มีเอฟเฟกนะครับ อี เอฟ เอ็กซ์ ก็เป็นความดังของเอฟเฟกนะครับ ระดับของเอฟเฟกแล้วก็ระดับของไมโครโฟนนะครับ เป็น master ไมโครโฟน มีทั้ง master ไมโครโฟน แล้วก็ Channel ไมโครโฟนนะครับสาม Input ไมโครโฟน เป็นสอง Input ไมค์ด้านหน้า แล้วก็หนึ่ง Input ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มในการเซตค่าครับ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกนะครับ เป็นเป็น Master Effect นะครับ สามารถที่จะลดเอฟเฟกเพิ่มเอฟเฟกได้เลยนะครับ ตามใจได้เลย แล้วก็จะเป็นไมโครโฟนเป็น Master Mic นะครับ ก็คืออไม่ว่าจะเป็นไมค์ทั้ง สาม ตัวนะครับ คุณลดตรงนี้ก็ลงหมด กับเพิ่มก็จะเพิ่มหมดนะครับ แล้วก็มี Channel ไมค์ด้วย เป็นแจ็ค ที อาร์ เอส นะครับ หกจุดสามห้า มิลลิเมตรสำหรับ ที อาร์ เอส Microphone Input ด้านหน้าจะมี สอง Input ไมค์นะครับ มี Channel ไมค์หนึ่ง Channel ไมค์สองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็ดูด้านหลังกัน นี่คือ Channel ไมค์หนึ่งแล้วก็ Channel ไมค์สองนะครับ ง่ายๆตามสไตล์ เจ บี แอล สำหรับ Beyond Series ครับผม อันนี้เป็นไมค์สองนะครับ ครับตอนนี้ก็มาดูด้านหลังกันนะครับ Input ไมค์ที่สามนะครับ ก็จะเป็น ที อาร์ เอส Input เหมือนเดิม แล้วก็มี Volume นะฮะสำหรับปรับอ่า Input ได้แต่ต้องใช้ไขควงนะครับสำหรับด้านหลัง แล้วก็จะมาดู Input กันว่ามี Input อะไรกันบ้างนะครับ Input ที่หนึ่งที่เป็น Analog Input นะครับ อ่า วี โอ ดี นะครับ Input ที่หนึ่งอ่าสำหรับต่อจากเครื่องเล่นแผ่นหรืออะไรก็แล้วแต่มานะครับอ่าเป็น บี จี เอ็ม Background Music ก็เหมือนกันครับ เป็น Input Analog ที่สอง แล้วจะมี Input เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Input นะครับ เป็น เอช ดี หนึ่ง เอช ดี สอง สำหรับ Input เอช ดี เอ็ม ไอ และมี Optical นะครับ เป็น Optical Input Input เสียงที่เป็นดิจิตอลนะครับ ต่อไปก็เป็นภาค Output นะครับ ก็จะเป็น Output ที่หนึ่ง Output Analog นะครับ เป็น Aux Out นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็มี Record Out สำหรับ Out ไปบันทึกเสียง มี Sub Out สำหรับ Out ไปให้กับ Subwoofer นะครับ ที่เป็น Active Subwoofer นะฮะ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ Out นะครับ ที่เป็น เอ อาร์ ซี ด้วยนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ Output ที่มี Audio Return Channel นะครับ มีเสียงย้อนกลับมาด้วยสำหรับพิเศษนี้นะครับสำหรับขั้วลำโพงนะครับ ก็จะเป็นแบบ Binding Post นะฮะ ต่อกับ Banana Jack ได้เลยนะครับ ครับ ส่วนนี้จะเป็นพอร์ต อาร์ เอส สองสามสอง พอร์ต Service นะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นหูฟังซาเบลนะ ไม่ใช่นะครับ แล้วก็มี พี ซี ที ยู ไอ ครับ เป็นพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะให้น้องอามาแนะนำแอมป์
ครับ แอมเจบีแอล
เจ บี แอล ตัวนี้นะครับ
Beyond นะครับ ตัวนี้นะครับ เปิด power ไฟสถานะ แอล อี ดี จะขึ้นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น volume volume ที่ควบคุม music นะครับ แล้วก็นี่น่าจะเป็นพวก เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ อันนี้ volume คุมไมค์แล้วก็ไมค์หนึ่ง ไมค์สองนะครับ เปิดเครื่องมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงได้ผ่าน ยู เอส บี มีบลูทูธให้นะครับ แล้วก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มีข้างหลังนะครับ นี่ก็จะเป็น ปุ่มที่เอาไว้ เล่นเพลงจาก ยู เอส บี นะครับผม แล้วก็หน้าตาของ จอจะเป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราจะเลือก Input หรือ Source นะครับ ให้เรากดปุ่มนี้ นะครับ กดปุ่มนี้ นะครับ กดอย่างนี้นะฮะ กดปุ๊บ มันจะกระพริบ ไฟสถานะจะกระพริบนะครับ แล้วก็ให้เรา หมุน volume ทางด้านนี้ นะครับอย่างนี้นะครับ เลือกไปที่ ซอสที่เรา เลือกไว้นะครับ ก็จะมีอ่ะซอสทั้งหมดก็จะมีมีซอส วี โอ ดี บี จี เอ็ม นะครับ แล้วก็ โอ พี ที นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี หรือ Bluetooth นะครับ ยู เอส บี กับ Bluetooth อันนี้ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ สอง แล้วก็ เอ อาร์ ซี นะครับ ก็หลักๆก็จะมีซอสประมาณนี้นะครับ อันนี้เมื่อกี้ผมลองเปิดฟังเป็น Bluetooth นะครับ แล้วตัวนี้ ตัวนี้ครับ กดตัวนี้ปุ๊บ ตัวนี้มันจะเป็น อ่า เขาเรียกว่า คีย์ คีย์ของ เป็นการเพิ่มคีย์ ลดคีย์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นโหมด โหมดนะครับ เป็นโหมด หรือเรากดไปปุ๊บ เนี่ยมันก็จะมาโหมดตัวนี้ให้เราเลือก เลือกได้นะครับ แต่ปุ๊บเรากดกลับ แล้วก็ที่ปุ่ม music ตัวนี้ครับ ให้เรากดขากด กดลงไปนะครับ กดลงไป ปุ๊บ หน้าตา หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ปรับ ปรับ ให้เราปรับได้นะครับ ปรับค่าต่างๆนะฮะ ถ้าเราจะปรับค่าต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือ volume นะครับ แปดสิบอย่างเงี้ย แปดสิบ ก็ ก็คือ ตอนนี้มันเป็น แปดสิบ ใช่ไหมครับ แปดสิบ ก็คือปุ๊บ สมมติว่าผมกดออกก่อน กดออกมา แปดสิบ ก็คือ volume ตัวนี้ครับ ตัวสัญลักษณ์ของ music ตัวนี้ครับ มันก็จะเปิดได้ แปดสิบ สูงสุดแล้วนะครับ ปรับปรับเสียง volume นะครับ ที่บอกว่า ผมเร่งไว้สูงสุด แปดสิบ เพื่อที่เราจะปรับให้ไม่ถึง แปดสิบ ก็คือให้กดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ เมื่อกี้นี่คือไม่ใช่นะครับ กดปุ๊บ แบบนี้ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ กดสองปุ่มนี้พร้อมกัน แล้วก็ จะขึ้นมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ให้เราหมุนหมุน volume ฝั่งนี้ ลงมา เนี่ย ตอนเนี้ย ผมตั้งไว้สูงสุด แปดสิบ ให้เรากดตัวนี้ หนึ่งทีเพื่อให้หลุดสัญลักษณ์สีเหลืองมาตรงนี้ แล้วก็ลด ลงไปตั้ง เจ็ดสิบ พอผมลดลงมา เจ็ดสิบ กด อีกทีหนึ่งนะครับ กดย้อนกลับปุ๊บ ตอนนี้ volume ตัวนี้เราจะปรับได้แค่ เจ็ดสิบ สูงสุดแล้ว สุดแล้วครับ ปรับไม่ได้แล้ว สูงสุดแล้ว ครับผม ถ้าเราอยากได้ให้มันปรับสูงสุดเกิน เจ็ดสิบ เราก็เข้ามาทำเหมือนเดิม กดสองปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับ พร้อมกัน กดค้างไว้ แล้วก็เลื่อนหมุน volume ตัวนี้มา ของไมค์ก็สามารถทำได้นะครับ นะครับเลื่อนลงมาปุ๊บ ผมก็จะเอาอันนี้ให้มันเป็น แปดสิบ เหมือนเดิม สูงสุดเลยนะครับ กดหนึ่งทีปุ๊บ เลื่อนลงมา แปดสิบ โอเค ปุ๊บ กดหนึ่งที กดออก อันนี้มันก็จะ สูงสุดได้ แปดสิบ โอเคครับ